ขออนุญาตลองรถนะครับคันนี้เป็น All New Mu-X นะครับ ขับสี่ คันนี้เทอร์โบเดิม remap นะครับใส่กระป๋องแล้วก็ เอ่อโมเกียนะครับใส่อ้อย แล้วก็วันนี้มาจัดการเรื่องกล่องเกียร์แบบ piggyback นะครับ หมูดำหมูดำ เดี๋ยวก็ลองดูนะครับว่ากล่องหมูดำมันเป็นยังไง ก็คือเกียร์เนี่ยมันจะเข้าชิดขึ้นนะครับ หลังจากโมเกียร์แล้วเนี่ย เวลาเปลี่ยนเกียร์ใน shift time มันจะเร็วขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวจะขอลองดูหน่อยนะ วันนี้ตอนนี้เที่ยงเที่ยงเลยไม่มีคน เกียร์นี่จับแน่นๆเลยนะครับ หย่อนคันเร่งหน่อยเพราะน้ำมันไม่พอ <laughs> พี่ไม่ได้เปลี่ยนหัวฉีดกับปั๊มไง โอเค คือเขาแน่นเลยนะเมื่อกี้เกียร์ห้าแล้ว อ่า เกียร์ห้านี่เข้าแน่นๆเลย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าก็คือถ้าทำเครื่องเพิ่ม ก็อาจจะใส่ปั๊มหัวฉีดอ่าปั๊มจากงานปั๊มซิ่งนะพี่ แล้วก็ไล่เซตหัวฉีดใหม่ อาจจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่อยู่ที่เราเลือก อ่า ถ้าอยากจะให้มันแรงก็หัวฉีดตัวนี้มันก็พอแหละ แต่ถ้าจะให้มันแรงกว่าก็ต้องเปลี่ยนหัวฉีดเพิ่ม นั่นคือระบบที่เป็นเทอร์โบเดิม
ครับ
สมบูรณ์แบบ นะครับอ่ะเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะพี่คันนี้ขอบคุณมากเลยที่เอามาทำนี่ เอฟ ซี ตัวจริง <laughs> ทีหลังทีหลัง
ชอบชอบชอบ
ครับ แล้ว
ติดต่อง่ายครับ โทรมารับตลอด
ครับ ฝากไว้หนึ่งผลงานนะครับ
ประทับใจประทับใจ
ใช่ ขอบคุณครับพี่ที่หลังครับ
ครับผม
Spend money like it don't mean nothing. And besides, I got a thing for you. I see you whining and grinding up on the floor.